สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับช่องอาทิตย์ Be funny เกษตรมือใหม่ใจเกินร้อยอีกแล้วครับ วันนี้นะครับอยู่ในดงนะครับ ดงเมล่อน เผลอแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ อายุต้นเมล่อนได้ประมาณ 40 วันนะครับ ตอนนี้ก็คือท่วมหัวแล้วครับ ขึ้นไป จนจะไปแตะตรง ผ้าคลุมแล้วนะครับ ตรงนี้สูงมากแล้วครับ โตไวมากแล้วครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ การผสมเกสรนะครับ วันนี้ก็ บานไปหลายดอกนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมสุดในการ ผสมเกสรของ ต้นเมล่อนนะครับ ก็คือจะช่วง 6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านะครับ ตรงนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะในการ ผสมเกสรนะครับ อันดับแรกเราก็จะนำนะครับ เกสรนะครับ ตัวผู้นะครับ แล้วก็มาเด็ดกลีบออกนะครับ ตัวนี้ เด็ดกลีบออกให้หมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เสียแล้วครับ เดี๋ยวเอาเป็นดอกใหม่ดีกว่านะครับ ดอกนี้ใกล้ๆนะครับ ดอกตัวผู้จะออกเยอะมากนะครับตอนนี้ก็คือในการผสมเราจะใช้สัก ดอกตัวผู้สักสองดอกถึง3ดอกนะครับ ในการ ผสมเกสรดอกตัวเมียนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆนะครับ ผมการผสมเกสรผสมกันยังไงนะครับ ครับนี่นะครับเพื่อนๆดอกตัวผู้นะครับ หลังจากที่เรา เด็ดกลีบออกก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเราก็นำเกสรนะครับ ตัวผู้นะครับ มาแตะนะครับ ตรงกับเกสรตัวเมียนะครับ ตัวนี้นะครับ มองใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เกสรตัวเมียของเรานะครับ ก็จะเป็น รูปเมลอนเล็กๆนะครับ แล้วก็ตรง ปลายรูปก็จะมีเป็นกลีบดอกนะครับ อันนี้เราก็จะใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ เกสรตัวผู้นะครับ มา แตะๆให้รอบๆนะครับ ตัวนี้ ใช้ดอกบัวผู้ประมาณสัก2ดอก3ดอกนะครับ อันนี้ ไม่ต้องกลัวว่าไม่พอนะครับ เพราะว่า ดอกตัวผู้แต่ละต้นนะครับ ออกมาเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ดอกตัวเมียนะครับผม ก็จะมีบางต้นนะครับ บางต้นที่ผสมไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอนนี้พอเขา มีการผสมเกสรนะครับ พอผ่านไปแล้ว1คืนครับ ดอกของเขาก็จะหุบนะครับ ตัวนี้นะครับ หุบนะครับ แล้วก็จะมี กระดาษนะครับ กระดาษ ไว้เขียนวันที่ที่เราผสมเกสรไว้นะครับเผื่อ ลืมนะครับ ว่าเราผสมไปวันไหน เราจะได้กำหนดวัน สุกของเมลอนได้นะครับ เพราะว่าต้นหนึ่งเราต้องผสมกัน หลายดอกมากนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆการผสมดอกเกสร ของ ต้นเมลอนนะครับ ก็คือก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปนะครับก็คือการผสมพอเขาผสม เสร็จนะครับอีกวันเขาก็จะหกนะครับมันก็คือพอลูกเขาติดนะครับ 2-3 วันนี้เขาลูกก็โตเลยนะครับโตแต่ถ้าผสมไม่ติดก็คือลูกเขาก็จะฝ่อไปเองนะครับผม ครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมว่าหลังจากที่ลูกเมลอนผสมติดแล้วลูกจะโตขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามา ติดตามกันอีกทีนะครับผมคลิปนี้ขออนุญาตลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ